TOYOTA VIOS หนึ่งจุดห้า J Auto ปี สองพันสิบเอ็ด สวัสดีครับมาพบกับน้องเจ้าสมยงคาร์เซ็นเตอร์จังหวัดอุบลราชธานีอีกแล้วนะครับผมวันนี้นะครับผมผมมากับรถเก๋งยอดฮิตนะครับผมสำหรับเจ้า TOYOTA VIOS หนึ่งจุดห้า J Auto ปี สองพันสิบเอ็ด คันนี้นะครับขอเปิดราคาอยู่ที่ สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับผมผ่อนงวดเพียง สี่พันสี่ร้อย บาทนะครับ แปดสิบสี่ งวดตลอดอายุสัญญานะครับผมบอกเลยว่า ใครที่กำลังมองหารถเก๋งค่างวดถูกๆอยู่นะครับคันนี้นะครับผมบอกว่าตอบโจทย์แน่นอนนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูรีวิวกันก่อนเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับ เป็นสีเทานะครับอ่ะหรือบอลเงินที่เราเรียกกันเครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย อ่ะ กระจังหน้านะครับผมกระจังหน้าโครเมียมสามชั้นนะครับตัวนี้นะครับหนึ่ง สอง สามแล้วก็จะมากับตาไฟนะครับอ่า ขาวสะอาดนะครับผมไม่เหลืองเลยนะครับใสกิ๊กเลยนะครับตัวนี้อ่าเป็นหลอดไฟฮาโลเจนแล้วก็ชุดไฟตัดหมอกคู่หน้านะครับผมป้ายทะเบียนแปดสามสี่สามนะครับคันนี้อ่ะเดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องกันก่อนอ่ะเดี๋ยวเราพามาชมกันที่ห้องเครื่องก่อนเลยนะครับผมสำหรับคันนี้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย เบนซินนะครับสี่สูบสิบหกวาล์วหนึ่งร้อยเก้าแรงม้านะครับนี่ตัวนี้คือเครื่องเดิมๆเลยนะครับผม อืม สตาร์ทเครื่องนี่เครื่องเดินนิ่งมากนะครับตัวนี้เครื่องเดินนิ่งๆเลยไม่กระตุกนะครับขี่ดีมากครับสำหรับคันนี้อ่าแล้วก็จะมีแผ่นกันความร้อนมานะครับฝากระโปรงอ่าเดิมๆเลยเดิมโตโยต้าแน่นอนนะครับตัวนี้มาดูกันที่ในส่วนของด้านข้างของตัวรถกันต่อนะครับสำหรับด้านข้างนะครับตัวนี้ก็จะเป็นล้อเดิมนะครับเป็นล้อเดิมโรงงานเลยนะครับสวยๆเลยอ่าแล้วก็จะมี ฝาครอบล้อนะครับใหม่ๆเลยไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะครับผมขนาดยางตัวนี้หนึ่งแปดห้า หกสิบขอบสิบห้านะครับตัวนี้อ่าแล้วก็จะมีนี่นะครับนี่ก็จะมีอ่าไฟเลี้ยวนะครับด้านข้างของตัวรถนะครับผม อ่า อ่าแล้วเราตัดมานะครับด้านท้ายก็จะเป็นล้อเดิมโรงงานเหมือนกันนะครับมีฝาครอบล้อเหมือนกันอ่ะแล้วก็เรามาดูกันที่ด้านท้ายของตัวรถกันต่อนะครับผมสำหรับด้านท้ายของตัวรถอ่าก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับไฟท้ายนี่สวยมากนะครับนี่ใสเลยนะครับให้ให้ดูใกล้ๆนี่ใสมากนะครับตัวนี้ไม่มีรอยแตกไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะครับผมอ่าแล้วก็จะมี ไฟเบรกนะครับด้านล่างของตัวรถอ่าเดี๋ยวเปิดท้ายรถให้ดูนะครับ อ่า สำหรับตัวนี้ก็จะเป็นด้านท้ายของตัวรถนะครับก็ใส่ของได้เยอะพอสมควรนะครับสำหรับตัวนี้ อ่าเดี๋ยวเราจะมียางอะไหล่มีแม่แรงใส่ให้อีกรอบนึงนะครับมีแน่นอน อ่าก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมเปิดออกมา อ่าเดี๋ยวผมพาไปชมกันที่ภายในกันต่ออ่านะครับผมเดี๋ยวผมพาไปชมกันที่อ่าภายในห้องโดยสารนะครับก็สำหรับภายในห้องโดยสารนะครับก็คุมโทนสีดำนะครับอ่ามาแบบสีดำล้วนเลยนะครับกระจกไฟฟ้านะครับพวงมาลัย power สามก้านนะครับตัวนี้เกียร์ออโต้อ่าตัวปรับอากาศก็ปรับแบบ manual นะครับปรับมือธรรมดานะครับผมก็เครื่องเล่นตัวนี้ก็สามารถเล่นอ่า ซี ดี เอฟ เอ็ม นะครับอัพได้นะครับตัวนี้อ่าชุดคอนโซลเบาะผ้ากำมะหยี่สีดำนะครับอ่านี่ดูข้างบนอ่าเดี๋ยวตัวสำหรับ อ่าที่กันแดดนะครับเดี๋ยวเรามีใส่ให้อีกหนึ่งรอบนะครับอ่าเดี๋ยวไปดูเบาะหลังกันหน่อยนะครับอ่านะครับผมเดี๋ยวผมพามาชมกันที่ในส่วนของเบาะด้านหลังนะครับนี่ก็จะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่สีดำนะครับนี่ก็ อ่านุ่มพอสมควรนะครับตัวนี้ นี่นุ่มๆเด้งๆเลยนะครับผมอ่าได้คันนี้ไปคุ้มแน่นอนค่างวด สี่พันสี่ร้อย บาทเท่านั้นอ่าเป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับเจ้า Toyota Vios หนึ่งจุดห้า J Auto ปี สองพันสิบเอ็ด คันนี้นะครับผมขอย้ำราคาอีกหนึ่งรอบนะครับ สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับผมผ่อนงวดเพียง สี่พันสี่ร้อย บาท แปดสิบสี่ งวดตลอดอายุสัญญานะครับผมคันนี้ฟรีดาวน์นะครับฟรีค่าจัดค่าโอนภาษีพรบนะครับแล้วก็ยังมีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินทั่วไทยอีกหนึ่งปีเต็มนะครับผมอ่ะก็เหมือนเดิมนะครับทำสัญญาทั่วไทยส่งรถทั่วไทยนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจอ่าสามารถติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง สาม แปด หก หก เก้า เก้า นะครับผมเบอร์นี้รับสายได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับผมอ่าก็ก่อนจากกันไปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ